โอเค ตอนนี้เราก็แต่งตัวแต่งหน้าเสร็จแล้ว แต่ว่าเรายังไม่ได้ทำผม เดี๋ยวเราจะไปให้แม่รวบแล้วก็ติดเน็ตให้ เราทำเองก็ได้ แต่ว่าเราทำไม่สวย เราก็เลยจะให้แม่เราทำให้ ซึ่งเราทำผมเสร็จแล้วก็อาจจะไปโรงเรียนเลย เพราะว่าตอนนี้มันหกโมงครึ่งแล้ว ซึ่งเราต้องไปโรงเรียนตอนหกโมงครึ่ง เพราะว่าเราต้องขับรถประมาณครึ่งชั่วโมง เดี๋ยวมันจะสาย เราก็เลยจะไปเลย เดี๋ยวเราเจอกันในโรงเรียนค่ะ แล้วเราก็มาโรงเรียนสาย ตอนนี้เจ็ดโมงยี่สิบแล้ว เรามาสายกับเพื่อนเลยมั้งเลย วันนี้เราเอารถมาจอดในโรงเรียน ซึ่งปกติเราจะจอดนอกโรงเรียน เพราะว่าเรามาโรงเรียนทางประตูสอง โรงเรียนมันจะมีสามประตู วันนี้เราขับอ้อมมาจอดในโรงเรียนเข้าประตูสาม เฮ้ย เหนื่อยเนี่ย เพราะว่ามันใส่ส้นสูงเดินด้วย มันก็เลยเหนื่อย เราจะรีบไปทำเวรละ บ๊ายบายครับ เดี๋ยวเราไปดู เอากระเป๋ามาเก็บไว้หน้าป้อมยามแล้วเราก็จะไปทำเวร ผู้บ่าวมื้อนี้พาทำ vlog มึงดูดิ รถยังไม่เยอะเลยครับ ทำไมคนมาน้อยจัง เสร็จแล้วครับ ตอนนี้แปดโมงแล้ว ประตูปิดเรียบร้อย ร้อนชิบหายเลย
หลังจากนั้นเราก็รีบไปเข้าเรียน และเนื่องจากวันที่เราถ่ายเป็นวันที่โรงเรียนมีประกวดดาวเด่นห้องสมุด เพื่อนเราแข่งเราเลยรีบไปเชียร์เพื่อน ซึ่งเพื่อนเราสวยมาก สวยที่สุด สวยที่หนึ่ง
มาจากคนจีนที่ย้ายมาตั้งถิ่นฐานที่อำเภอขุขันธ์ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ตอนนี้เลิกเรียนแล้วครับ
แปลว่าเราหลบเรียนกันครับ
ใช่ครับ เรามาดูเพื่อนแข่งโดยที่เราไม่เข้าคาบเรียน จีน
เลิกเรียนแล้วครับ ตอนนี้เราก็ มงปลอม เราจะไปเอากระเป๋าแล้วก็ไปเอารถ ไปรับเพื่อน ไปเดินถนนคนเดินกันครับ หมาอีกตัว หมาตัวนี้น่ารักจังเลยค่ะ ตอนนี้เรากำลังเดินตลาด แล้วเราก็จะไปหาที่นั่ง แล้วก็ อาจจะมาของที่เราได้มาจากถนนคนเดินหนึ่ง เขาเรียกว่าอะไร เนยนม
มั่วอะไรเกือบเนยกรอบปะเอาน้ำกูมาดิ
เออ นมกรอบเลยเกลือ ทับทิมกรอบ
สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาขายเสื้อผ้านะคะ
ไม่ใช่เขาเจออีอำแล้วเบาเลยมึง
แต่กูบ่มักมึงไง
โอ้โห อาจจะอยู่ในบล็อกเขา
อุ้ยจริงเหรอ
บอบ่คือผ้ามันคือบ่เอา อีนี่มันว่าคนแก่บ่
สวย แต่อีนันไม่ชอบแบบนี้ไง
เออน้อยใหญ่บ่เห็นสีแก่เลย
ยายมักตัวไหน
ยายมักตัวใดอีนี่ซื้อให้
เยอะ
งูหนู
เออเออ Happy birthday to you
เอาวันนี้ก็ได้
เสร็จแล้วเหรอ บ๊ายบายค่ะ ลาไปก่อน
ไม่ว่ามาจะเร็วสักแค่ไหนสุดท้ายก็แค่ลาอยู่ดีค่ะ
เออ